ดูพี่น้องเขาเล่นกันค่ะ ทุกเช้า ก็จะมาขุดทรายของแม่ สนุกสนาน ตอนเย็นแม่ก็ต้องมาคอยถม ตอนเช้าลูกก็ขุด เป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกเช้า ต้นไม้แม่ก็จะล้มบ้าง เอ็นบ้าง นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม สนุกสนาน ไม่สงสารแม่เลย ความสุขของเขาค่ะ เห็นเขาเล่นมีความสุขก็ไม่อยากจะดุไม่อยากจะอะไร เดี๋ยวไปแล้วก็แค่เอามือกบๆไป เพราะตอนนี้ยังแปลงยังใหม่อยู่ค่ะ แต่ถ้าลงหินลงอะไรแล้วก็อาจจะต้องมีดุบ้าง ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นไปก่อนค่ะ ทรายเย็นๆ เด็กๆชอบ นะ ตัวใหญ่นั้นพี่ส้มโอค่ะ ส้มโอ ตอน อยู่กับเจ้าของเดิมเขาโดนฉีดยาคุม แล้วมดลูกเขาเน่าค่ะ แม่แคท ไปเห็นก็เลย เอามาระดมทุนรักษา หมดไปประมาณ 18,000 นะคะ แล้วเขาก็เอามาฝากไว้ที่บ้าน ตอนรอหาบ้านใหม่ แล้ว วันแรกเลยค่ะที่มา ด้วยความที่เขาติดแม่แคทเขาก็แบบ ทะลุกระโดดลอดจากกรงอะค่ะ ออกไป เราก็ไปตามหา แม่แคทโทรให้แม่แคทมาช่วยตามก็ตามจนเจอ ก็เอากลับมาอยู่ใหม่ เราก็พยายามจะให้เขาอะไรให้เขาอยู่นะให้เขาอยู่แบบ ดูอะไรเขา แล้วพอดีวันแรกที่เขาหนีไปได้เพราะว่ามีแขกมาบ้านแล้วเราก็มัวแต่ยุ่งกับแขกก็ไม่ได้ไปทำความรู้จักกับเขาค่ะ แต่หลังจากนั้นเราก็ทำความรู้จักกับเขาแล้ว ก็อยู่ได้เริ่มติดเราละ แต่วัน หลังจากนั้นมา ไม่กี่วันมันเป็นวันลอยกระทงค่ะ ลอยกระทงแล้ว ที่บ้านเนี่ยมีช่างมาติดเคเบิลพอดี ประตูรั้วตรงโน้นนะคะสีฟ้าๆเราก็เปิดให้ช่างเนาะ แล้วคน ส้มโอเขาได้ยินเสียง พลุค่ะ เขาตกใจ จะวิ่งเข้าบ้านแล้วบังเอิญว่าตอนนั้นในตัวบ้านเนี่ยปิดประตูเขาก็เข้าไม่ได้ วิ่งอ้อมแล้วเขาก็วิ่งออกไปเลยค่ะ เราเห็นเราก็ตามไม่ทันตกใจก็ไปหา ขับรถตาม ตามจนไม่เจอแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยขับรถกลับว่าจะไปตามอีกทางกับเพื่อน ก็พอดีเห็นเขาวิ่งสวนมาแล้วก็แบบ เอาขึ้นรถอะค่ะตัวใหญ่มากแล้วเขาก็แบบสติแตกแบบ เชื่อไหมว่าสองคนน่ะเอาไม่อยู่อะอยู่ในรถน่ะเขาดิ้นแบบดิ้นดิ้นดิ้นเพราะเขาตกใจแบบ คือสติแตกอะ เราก็ต้องเอามาในบ้านแล้วก็แบบ โอ้ยให้เขาอยู่ในห้องนอนด้วยประคบประหงมแบบกอดเขาอะไรเขาอะ จนเขาหายตกใจค่ะ แต่หลังจากนั้นเขาก็จะเที่ยวอยากออกอยู่นะอยากกระโดดออกรั้วเราก็ต้องคอยเนี่ยพวกกระโดดรั้วพวกเนี้ยเขาจะมาส่องเขาอยากออก กลับไปหาแม่แคทเขาไง เราก็ต้องคอย ดูคอยอะไรไปไม่อยู่บ้านก็เช็คกล้องวงจรปิด แต่ ทุกอย่างก็จบด้วยดีค่ะเขาก็ อยู่กับเรา วันที่ไปเจอเขาตอนที่ลอยกระทงอะค่ะ คือแบบไม่ใช่ละคือหลุดไปจากบ้านสองรอบแล้วได้กลับคืนนี้คือไม่ใช่ธรรมดาแล้วเราก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเราจะ รับไว้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกเขาอยู่กับแม่นะโน่นนี่นั่น สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะคะ อยู่อย่างมีความสุข happy ending จบเรื่องของคุณส้มโอไป